กินข้าวกันนะคะ คุณแม่ก็ปามไข่ คนเหนือบอกปามไข่ คนไทยบอกไข่เจียว เจียวไข่ใส่ต้น ผักป้อม ต้นผักชี ลำกันเนี่ย เนี่ย เออเออ แมลงมันต้องกินอีกแล้วเด้อ แมลงหมดสิทธิ์แล้วนะ เอาบอกไข่พะโล้เนี่ย ของไผ่ครึ่งลูกเนี่ย ของยายแค่ครึ่งลูกเนี่ย ฮะ
อืม
ครึ่งลูกเนี่ยเอาก่อนเนี่ย
อืม
กระโต๊ะเก่า จักไว้เมื่อเช้านี่ครึ่งลูกอ่ะ อืม
ใครอ่ะใครรู้ใครไปอ่ะ
ไข่ยายเนี่ย ครึ่งลูกเมื่อเช้าเนี่ย
ตอนนี้ใครแบบเนี่ย
ก็หนูเนี่ย
อืม
อืมกิน กินแล้วนอน
อืม
อยู่กันสองคน
เป็นอันเล็กอยู่ด้วยแม่ไปเลย
เดี๋ยวมันก็ไปมันมาแป๊บเดียวเอง มาแป๊บเดียวไม่ใช่มันอยู่หมด
อืมไอ้มันก็นอนด้วยแม่ไปละมึงไม่ให้นอนเนี่ย
อืมแม่มันเก่งอยู่คนเดียวก็ได้
อืมได้แหละอืม แบบใจเสียเยอะก็อ่ะมาห้าเนี่ย ไปปุ๊บก็ลุก
อืม เนี่ยจีนเอาอ่ะเปื่อยจะดีเนี่ยเอาอ่ะ
อืม
อืมมาเอา เอาเห็ดหอมเห็ดหอม
ได้ดูแมว
เห็ดหอม
อืม
เปิ้นใจมัน อืม เห็ดหอมเห็ดหอม ลืมไปเอาข่าวพรุ่งนี้ค่อยไปเอา
ข่าวไหน
บ้านวุ่นนะกะ เขาแล้วซื้ออาทิตย์ที่แล้วไปซื้อห้าลิตรอ่ะ แล้วพรุ่งนี้จะไปเอาพุ่นอ่ะเอาบ้านหลวงนี้เอาที่เขาเปิดร้านพุ่นอ่ะ เอาเดือนละสองถุง ถุงหนึ่งห้าโลอ่ะ เอาเดือนละสองถุงถุงหนึ่งห้าโล
เดี๋ยวเขาเขามาขาย
อืม ไก่เอามา
อืม
อืม ลงบัญชีไหมไอ้เจ๊ก็ไปจ่ายเงินที่ไปเอาเนี่ย จะเอาหยังก็ไปเอา ไอ้เจ๊เป็นคนจ่าย ไปเอายาสระผม เอายาสระผมกับอัน เอายาสระผมกับเขา เดือนหนึ่งมาถึงพันเลยไปเอา เงินเงินสี่ห้าพันเลยอ่ะ เดือนหนึ่งเอาบ่ถึงพันเลยอ่ะแพมเพิร์สกล่องหนึ่งเท่าไหร่ พันห้าพันสาม เป็นรองสองร้อย เป็นรองสองห่อสองร้อย
ไปใส่กันหยังให้กระไดกระเจยไหลมาล่ะ
กระดาษทิชชู่นี่ หมดแล้วเนี่ยไปมีตังค์ไปเนี่ยอีฝ้ายนี่เลยมา ไปซื้อเองเหรอ ซื้อเองห้าร้อย เอาตังค์ยายไปซื้อ ซื้อรถตัดทีนี้ สามวัน สามวันสามวัน มีไข่สองลูก สามลูก ฝนตกยังพากันไปกาดอยู่ นะ คนเข้าใจ ฝนตกยังพากันไปกาดอยู่
กาดไหน
กาดกองงาม ทำมาหากินนะหากินฝนตกจะออกแดดปะแดดหนีมานะฝนนะ ทำมาหากิน วันนั้นป้าเมียปูเต้ง เมียปูเต้งมันมานี่นะ มันชื่อหอย หอยหอยแม่เลยนะ มันก็แงะหนาจอดรถแงะหนามาหาหนูอยู่ไหนอยู่นี่นะเออ
เด็กไว้อะไร
เมียปูเต้งเนี่ย
เออ
จะพวกเต้งกันน่ะ
เออ
มันไปปลาบุกแก้วผ่านะ ไปปลาบุก
อืม ก็ยังเป็นอยู่ จะประเด็น
ถึงอยู่
เอาเป็นวิสุอะไรอย่างเงี้ย
ถึงคนธรรมดาเนี่ย
อืม ไปเลยจะถึงทางเขาเม่ไปเลยกัน
อืมมาเมียมันจะแย่หน่อยเนี่ย
อืมก็เยอะ
พ่อมันกูเต้มันสืบมาจากพ่อมัน บ้านทะลงอ่ะ
อืมก็เจอประมาณเม่ไปน่ะ
มันไง
เม่
แม่มันไง
เม่ไปเจอจับไปเจอเนี่ย
เออ
เพิ่นก็ การใช้มาดูนะเพิ่นก็ เอาการไปวางให้เพิ่น
อืม
เพิ่นจอง
อืม อ๋ออันนั้นน่ะเยอะได้อ่ะอันนั้นน่ะเยอะได้ลูกไปแล้วไอ้อ้อยมันจะเยอะนี่ยุงเนาะ
เอาใจ อืม
ลูกไปมันน่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ยุงแล้วมันเยอะเอาคนเดียวมันไถไปแปลงดอกแปลงสวยเอาไป
อืม
ไปคนเดียว มันมาขายครัวนี่ เขาซื้อมาจากพ่อเขามูล
ถ้าเป็นเด็กเป็นเด็กถึงตัวเองเป็นน่ะ
มันไม่บวช ใครว่าบวช ว่าเอาคนเดียว ตามใครอร่อยเนาะ ดังป่ะ แต่ของชูรสเยอะเยอะเนาะ กินเอาของชูรสอ่ะ อืม แต่ของชูรสบดำเนาะ
อันนั้น เล็กต่อ
จิ้น จิ้นกับกระดูกจิ้นสองติ่งกับกระดูก
เออที่ไปคนใหญ่ยังเอ้ยเล็กเลยเนาะ
อ้าวบุญมันบ่ได้เว้นไปเว้นมันอ่ะ แต่บัดนี้เสียมาก็ยายก็เอาไปสตังค์มา ซื้อกินเอาคนเดียว ถ้าเบิ้งเหมือนนี่เอามานะ มาจ่ายเลย โอ้ยหอมเป็นใจอย่างกระโตมีเงินเดิน มีเงินเดือน มีเงินเดือนของเขาอ่ะ นี่มันเดือดนะจะได้เตะแล้วพี่จะเดือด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  เอาพี่น้องไว้แล้วก็ไปไว้แล้วก็ไป